มาเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลก สวัสดี พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งอีสาน ขอนแก่นนะคะ วันนี้อีกแล้วภาระและหน้าที่ วันนี้จะทำปลา ผู้ใดก็เห็นหัวผักซี่บ่นี่ ก็ตัดใบออก ดีน ใบมัน วิวิกากับผักซีดล่ะเนาะบ้านเราเรียกผักชีลาวใช่ไหม หัวมันนี่เขาจะตัดเขาจะมาทำผักหอมหอม กลิ่นหอมหอมผัก แฟงเคิลพันแฟงเคิล แต่บ้านเราเรียกผักชีเนาะหัวผักซี่หัวผักซี่ ผักกาดกะหล่ำดอก วันนี้จะมาผัดผักรวม นะคะทานผักทานปลารักปลาทานปลา นะคะลักซ์ปลาลักมี สาร โอเมก้าสูงมากนะคะรักปลาทานปลาสมองดีสมองใสทานปลาเยอะๆย่อยง่ายแล้วก็สมองดีเยอะๆนะคะรักปลา2 ชิ้น ว่าแพ็คละ2เขาจะบอกว่าเกรด A เขาจะทำเป็นแพ็ควีก็เอามา กล่องหนึ่งจะมี2แพ็คนี่ไง ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าลักซ์ ปลาบ้านเราเรียกแซลมอนนะ แซลมอนมี2ชิ้นต่อ1แพ็ค1กล่อง เกรดดูเกรดดูเกรด A เกรด นะคะ เกรด A นะคะมันจะต้อง วันนี้จะทำปลา แต่อันนี้ปลาลักซ์ ปลาแซลมอนไม่ใช่ปลากระจ้องม่องปลาอะไร <laughs> คุณแม่ว่าปลาจ้องม่อง วิวิมันยังไม่เคยเห็นปลาจ้องม่อง บ้านอยู่ขอนแก่นอีสานหูจักแต่ปลาซิ่วปลาซอยปลาเศร้าปลา ขาวขี้กลาง ปลากระจ้องม่องหัวเลาะเนาะ ปลากระจ้องม่องอันนี้ปลาลักซ์ค่ะ ไปดูวิวิกำลังตั้งหม้อไว้แล้วจะ หัวนี้ต้องมันแข็งมันหอมหัวผักชีใหญ่ หัวแฟงกันต้องเอาเราต้องหั่นสวยๆลวกก่อนค่อยเอามาทำเป็นผัดผักรวม ทานผักรักผักทานผักรักปลาทานปลาย่อยง่ายนะคะ วิตามิน สูงมีสาร สูงสุดก็คือปลาแซลมอน นะคะ ไม่ทานหนังนะคะทานเนื้อเนื้อเลยนะคะ <laughs> ไม่ทานหนังปลาวะสัน หนังปลาก็อาจจะอร่อยเนาะ หนังปลาหนังหมู แต่อันนี้ ปลาแซลมอนมาเลยไปเลย เดี๋ยวไปจะทำ ลวกผักแล้วก็ค่อยเอามาผัด เรียกว่าผัดผักรวม ปลาแซลมอน จานปลาคือสวยแต่โอ้ยนอก็ชมแต่จานปลาไปชมคน คนขี้เหร่ไม่กล้าหรอกค่ะ อยากขึ้นไลฟ์อยู่แต่ไม่กล้าขึ้นรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจะไปขึ้น ไลฟ์อยู่ทุ่งนานู่น แถวแถวบ้านน้องมนตีโอ้ยนอสู้ๆเด้อน้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปทำ ผัดผักรวมกับปลา กระจ้องม่องก่อนไม่ใช่ปลากระจ้องม่องปลาลักซ์ลักซ์ น่าทานไหมคะ ครัว Vivi Vivi เข้าครัวเข้าครัว เดี๋ยวมันคือร้อนแถววันนี้ ร้อนอยู่เมืองนอกก็ยังร้อนแต่อาทิตย์หน้าก็คง เต็มประตูเลยลดลงอยู่ เดี๋ยวมันจะลดลง เดือนหน้าเดือนไออาทิตย์หน้าเดือนหน้าก็จะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงก็คงดีขึ้น ถ้ามันร้อนมันก็ร้อนแบบว่าแปลกๆเนาะถ้าอากาศร้อน นี่ยังว่าอยู่จะกลับบ้านแล้วก็จะไปปรับตัวอีกแล้ว Vivi โอ้ยเนาะ จมก่อน ว่าเวลาร้อนแล้วมันจะขึ้นสมองใช่ไหมอากาศร้อนบ้าน เรามันร้อนตับแตกร้อนตับแตกเนาะปะ รักปลาทันปลา ใครอยากได้เมนูนี้นะคะเมนูนี้สุดยอด ย่อยง่ายแล้วก็หุ่นดีหุ่นสวยทานปลาเยอะๆคุณทานปลา1วันมันจะย่อยภายใน1วันถ้าทานเนื้อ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  ย่อยยากทานเนื้อย่อยยากนะคะ ทานปลาไม่ได้สะสมไขมันเขาเป็นไขมันดี ทานเนื้อย่อย3วันก็ไม่ย่อยอืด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  ไปเลยค่ะไปทำกับ Vivi เลย จะไปทำผักก่อนผัดผักรวมแต่ไม่ต้องลวกก่อน